อันนี้เป็นขนมรานะคะ ขนมลา ขนมลาป้าพร้อมนะคะ เจ้าแรกจังหวัดนครศรีธรรมราช นี่ก็เป็นห่อหมกตาเปียกนะคะ นะคะ ขนมปองเหน่ง นี่ทอดฟูๆเลย ชิ้นใหญ่ๆนะคะ ไม้ไม้ใหญ่มากเลย ยี่สิบบาท ราคาไม่แพงนะคะ โอ้โห น้ำจิ้ม กะละมังเยอะ ใหญ่มาก หลายเพราไข่ดาว น่าทานมากเลย ร้อยหนึ่งอะค่ะ
ร้อยบาทนะคะ
ค่ะ ยี่สิบไม้ใช่ไหม
จ้า ใส่ถุงนะ
ค่ะ
มาค่ะ วันนี้จะพานั่งเรือด่วนนะคะ เป็นเรือไฟฟ้านะคะ ติดแอร์ค่ะ ไปท่าน้ำนนท์ค่ะ
ท่านละ สามสิบบาทค่ะ เราขึ้นที่ท่าน้ำสาทรนะคะ ใต้สะพานตากสินค่ะ
ภายในเรือโดยสารนะคะของไทยสมายบัสค่ะ จริงๆมันคือกลุ่มเดียวกันกับไทยสมายบัสนะคะ แต่นี่เป็นเรือค่ะ สามสิบบาทตลอดสายค่ะ เรือก็ออกจากท่าน้ำสาทรนะคะ มุ่งไปยังท่าน้ำนนท์ค่ะ ก็จะผ่านท่าเรือต่างๆนะคะ โดยเฉพาะที่อยากจะคุยเนี่ยยอดสีทองที่เห็นนะคะ คืออาคารรัฐสภาค่ะ ปัจจุบันนี้ใช้อาคารนี้นะคะเป็นหลักค่ะ ท่าน้ำนนท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รอเรือเทียบท่าประตูก็เปิดออกนะคะ มากันเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงงานกาชาดแล้วนะคะ งานกาชาดจังหวัดนนท์ค่ะ จัดขึ้นที่หอนาฬิกานะคะ หอนาฬิกาท่าน้ำนนท์ค่ะ เมื่อสักครู่นี้เรานั่งเรือไฟฟ้านะคะ เป็นเรือติดแอร์ค่ะ สามสิบบาทตลอดสายค่ะ ของขายเยอะเลยนะคะ เป็นงานกาชาดนะคะ งานก็จัดตั้งแต่เมื่อวันที่ห้าถึงวันที่สิบสี่นะคะ เดือนมิถุนาค่ะ อันนี้เป็นขนมรานะคะ ขนมลา ขนมลาป้าพร้อมนะคะ เจ้าแรกจังหวัดนครศรีธรรมราช นี่ก็เป็นห่อหมกตาเปียกนะคะ มีขนมโป้งเหน่งด้วย เด็กเลิกงานเด็กเลิกเรียนพอดีเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะคะ เด็กก็ได้มาเที่ยวนะคะ ก่อนกลับบ้าน ไปงานไหนก็ต้องเจอแต่แมลงทอดนะคะ แคบหมูน้ำพริกหนุ่มนะคะ มานำฟองดูเป็นช็อกโกแลตนะคะ นี่เป็นไก่ทอด จานไก่ทอดนะคะ ชิ้นละห้าบาทห้าบาท ซูชินะคะ จะบอกว่าถ้าเกิดกลางคืนจะคึกคักกว่านี้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มออกมาขายอาหารนะคะ ประมาณสี่โมงห้าโมงเย็นนะคะ กลางคืนของขายจะเยอะกว่านี้นะคะ การกาชาดค่ะ มีให้อาหารกระต่ายด้วยนะคะ มีบ้านผีสิงด้วย เมืองหาผีนะคะ คนละสี่สิบบาทนะคะ เนี่ยน้องๆเด็กนักเรียนชอบนะคะ เป็นเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรีนะคะ สภากาชาดไทยนะคะ รวมแรงร่วมใจกันนะคะ จัดงานนะคะ เป็นการเขาเรียกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ เนี่ยเขายังไม่เปิดนะคะ ร้านนี้เป็นร้านขายขนมจีนนะคะ อ๋อมีคนมานั่งกินแล้ว มีน้ำอารมณ์วุ้นด้วย โอ้โห กระทะหอยทอดเตาเบ้อเร่อเลยนะคะ น้ำจิ้มสามรสนะคะ เจ๊ป้อมนะคะ เป็นขนมจีน โห น่ากินจังเลย ขนมจีนเจ๊ป้อมนะคะ มีทั้งน้ำยาไทยน้ำยาป่านะคะ นี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ เขาต้องตีน้ำแข็งให้แน่นๆนะคะ แล้วก็จะโปะเนื้อสัตว์ลงไปนะคะ พวกเนื้อวัว พวกลูกชิ้นนะคะ นี่เป็นร้านขายข้าวขาหมูค่ะ ขาหมูเด้ง ขาใหญ่ๆนะคะ ข้าวหมูแดงข้าวมันไก่ค่ะ เจ๊ป้อมเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นชาธนาชาโต้ อันนี้เป็นหอยจ้อนะคะ ต้นตำรับหอยจ้อปูเยาวราชนะคะ มีปลาเส้น มีฮอทดอก นี่เป็นไส้กรอกลมควันนะคะ ขนมโป๊งเหน่ง นี่ทอดฟูๆเลย ชิ้นใหญ่ๆนะคะ ไม้ไม้ใหญ่มากเลย ยี่สิบบาท ราคาไม่แพงนะคะ ที่งานกาชาดท่าน้ำนนท์นะคะ งานกาชาดที่ท่าน้ำนนท์ก็เริ่มแล้วนะคะ ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้นะคะ เสาร์อาทิตย์นี้ใครไม่มีธุระปะปังไปไหนนะคะ ก็นั่งเรือด่วนเจ้าพระยาก็ได้นะคะ เรือธงส้มเรือติดแอร์เรือไฟฟ้าก็ได้นะคะ มาเที่ยวกันที่ท่าน้ำนนท์นะคะ โอ้โห น้ำจิ้มกะละมังเยอะใหญ่มาก หลายอย่างมากเลย ไม้ละสิบบาทเอง น้ำจิ้มซีฟู้ดมะนาวสดด้วย ด้านในนะคะ จะมีวงดนตรีทุกคืนนะคะ วันที่ห้าที่หก วันที่ห้าแพรวพราววันที่หกโบเจนนุ่น วันที่เจ็ดมินเฉาก๊วย วันที่แปดตั๊กแตนชลดา วันที่เก้าดอกแคร์ท็อปไลน์นะคะ วันที่สิบตั้มหนิง สิบเอ็ดใบปอ สิบสองนุกธนพธนดล สิบสามนะคะ สิบสาม อะไรเนี่ย อ่านไม่เห็นอ่านไม่ชัดนะคะ มีมหรสพทุกคืนค่ะ
น่าจะได้แค่นี้แหละ
โอ้ อันนี้ข้าวกะเพรานะคะ กะเพราไข่ดาว น่าทานมากเลย ห่อละยี่สิบห้าบาท เพิ่มไข่ดาวก็เป็นอีกห้าบาทเป็นสามสิบนะคะ มีพาย มีทาร์ตเผือกทาร์ตไข่ทาร์ตกล้วยทาร์ตชาเขียวสารพัดทาร์ตสารพัดพายนะคะ ทาร์ตไข่ชายฉกรรจ์นะคะ ทาร์ตไข่ทาร์ตไข่ชายฉกรรจ์ โอ้เยอะเลยนะคะ บะหมี่ก็มีสามห่อร้อยนะคะ บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงนะคะ น่าทานนะคะ
หนึ่งห้าชิ้นร้อยเลย
สี่แถมหนึ่ง
อันนี้
สี่แถมหนึ่ง
เอาใน
สี่แถมหนึ่ง
เอาในชิ้นหนึ่ง
เอาแฮม
แล้วก็นี่เลือกได้สั่งได้เลยค่ะ
แฮมหนึ่งปูอัดหนึ่ง
อันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนี้เป็นอะไรคะ
อ่า ผักรวมอะค่ะ เวจจี้ค่ะ
หรอ เอาเบิ้ลมาละกันอันนี้อีก สี่ชิ้นเหรอ สี่แถมหนึ่งใช่ไหม
สี่ ค่ะห้าชิ้นร้อยค่ะ
อ่า ได้เท่าไหร่แล้วสามแล้วใช่ไหม
สามค่ะ สามชิ้น
อันนี้ชิ้นหนึ่ง
แม่ ฮาวาเอียนอีกหนึ่งแถมฟรีอีกหนึ่งชิ้นค่ะ
ค่ะ เอาฮาวายเอียนสองเลยก็ได้
ไม่เหมือนกันไหมอ่ะพี่
ชิ้นละยี่สิบห้าสี่ชิ้นร้อยนะคะมหาพิซซ่าค่ะขายอยู่ที่ท่าน้ำนนท์นะคะงานกาชาดจังหวัดนนท์ค่ะ งานยาวมากนะคะจากท่าน้ำนนท์เนี่ยเดินไปได้ทุกที่เลยนะคะไปมาถึงที่โรงเรียนเลยนะคะโรงเรียนท่าน้ำนนท์ ทะเลดอง หอยนางรมก็มีนะคะยำปูม้า ถังลู่ ถังหูลู่ถังหูลู่เมืองนนท์ มีหมูทอดโอ้ยของกินเยอะมาก ก๋วยเตี๋ยว ขนมจีน เสื้อผ้าก็มี ขนมจีนหม้อใหญ่ๆมีไข่ต้มด้วย นั่งกินกันเลยนะคะเด็กๆอ๋อเป็นหมูกระทะค่ะหมูกระทะ เริ่มต้นที่สามสิบเก้าบาทนะคะหมูกระทะ โอ้นักเรียนเลิกเรียนแล้วได้กินพอดีเลย
นั่งเลยค่ะแวะชิมแวะทานได้
นัก นักเรียนได้กินพอดีเลย นี่นะคะสวบๆกันเลยเด็กๆบริเวณท่าน้ำนนท์อากาศก็เย็นสบายสบาย อันนี้ก็ สิบบาทสิบบาทนะคะ
โอ้ยนิดเดียวน้องเลย ป๋ายืนดูไม่ได้ของรางวัลสักสามดอกนะ มาแล้วลองดู ดอกเดียวได้เลยเอ้ยปลาเป็นแล้วทีนี้ น้ำร้อนปลาเป็นแล้วเขาบอก เลขอะไรก็ได้
มีปลาปลาเลขหนึ่งถึงเก้า
ก็แต่
อ๋อ
แบบนี้
แล้วก็ได้ตุ๊กตามีงูด้วย <laughs> มีงูด้วย
ตัวนี้น่ารักกว่า ได้บ้าง
<laughs> นี่ก็ เพิ่งจะเลิกเรียนนะคะนักเรียนก็ยังไม่ถึงบ้านนะคะยังเล่นยังเดินเที่ยวเล่นกันอยู่นะคะนี่ร้านขายเสื้อผ้าตัวละร้อยเดียว
อย่าเพิ่งกินเอาไปบ้านก่อน
โอ้ยขนมขนมย้อนโบราณ ขนมโบราณย้อนวัย ชิ้นละสิบบาท นี่ สิบบาทสิบบาท อันนี้ร้านเจาะ สารพัดเจาะเจาะให้หมดนะคะ เจาะฟรี นี่เป็นหม่าล่า ไม้ละสิบบาท ซื้อสิบแถมหนึ่ง โคตรเผ็ดนะคะโคตรเผ็ดหม่าล่า
ค่ะ
เจ๊ตาเจ๊ตาหมูสะเต๊ะ
เท่าไหร่ดีคะ
เอาร้อยหนึ่งอะค่ะ
ร้อยบาทนะคะ
ค่ะยี่สิบไม้ใช่ไหม
ค่ะ ใส่ถุงนะ
ค่ะ ไปไกลนั่งเรือมานะเนี่ยอยู่พระประแดง
โอ้มาเที่ยวเหรอคะ
นั่ง มาเที่ยวมาเที่ยวสีลมแล้วก็มาลงท่าเรือสาทรแล้วก็นั่งเรือด่วน เรือไฟฟ้า
ค่ะ
โอ้ เห็นเขาบอกว่ามีงานกาชาดก็เลยมาค่ะ
ค่ะ วันนี้วันที่สอง
เออเอ๊ะเจ๊ดะเจ๊ตานี่เคยขายที่สนามหลวงไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยใช่ไหม เห็นยิ้มเก่งๆอย่างนี้จะมีอยู่เจ้าหนึ่งขายที่สนามหลวง เมื่อตอนงานวันสงกรานต์น่ะเขามากับ เอ่อกระทรวงวัฒนธรรมอ๋อคนละงานกันอ่า แล้ววงดนตรีเล่นที่ไหนฮะ อ๋อวงดนตรีเล่นเล่นทางนู้น
ใช่ค่ะ
เล่นตั้งแต่กี่ทุ่ม
ทุ่มสองทุ่มอะ
อ๋อเราอยู่ดูไม่ได้ <laughs> ไกลมาก <laughs> ขนมปังไส้ทะลักชิ้นละสิบห้ามีหลายไส้นะคะสังขยาใบเตยช็อกโกแลตอันนี้มะพร้าวอ่อนฝอยทองนะคะ น่าทานเนาะเห็นอะไรอยากซื้อ แต่กลัวทานไม่หมด ข้าวหลาม อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้เป็นสถานีเยลลี่ โอ้ยลูกชิ้นบีบสดมาอีกแล้ว
มาครับมา
มาจากไหนเนี่ย
ราชราชบุรีครับ
ราชบุรี
บ้านโป่งครับผม
แล้วที่ไปที่หัวลำโพงได้ไปไหม
ไปครับไปครับ
โอ้ยนั่นไง
อันนั้นเพื่อน
อ๋อเพื่อนเหรอ
ครับผมทีมเดียวกันครับ
นั่นแหละไป <laughs> ไปอุดหนุนมา <laughs>
เรื่องครับ
เยอะละเดี๋ยวรอก่อนไม่รู้ว่าอีกคนนึงแยกกันเดินไม่รู้เขาได้อะไรมา นี่คิมบับรวมไส้ นี่นะคะ บริเวณท่าน้ำนนท์นะคะ เดินเล่นชิลๆนะคะ สบายๆ เลิกงานแล้วก็มาเที่ยวได้นะคะ พรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์นะคะ วันหยุดนะคะ ก็มาเที่ยวกันได้ ตรงนี้คือหอนาฬิกาท่าน้ำนนท์นะคะ ก็มีรถผ่านหลายสาย เช่น หนึ่งเจ็ดห้า สองศูนย์สาม สาย หกสิบสี่ นะคะ อันนี้คือซอยประชาราษฎร์ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เขาเรียกว่าตลาดท่าน้ำนนท์นะคะ แต่ว่าวันนี้มี เขาเรียกว่างานกาชาด เยอะเลย พวกยำ นี่เป็นเยลลี่ เคียวโฮรสผลไม้ ตรงนี้มีอีกเต็นท์หนึ่งนะคะ มีทั้งหมดสามเต็นท์สี่เต็นท์เลยนะคะ ยาวไปสุดนู่นเลย โอ้มีปลาเผา ปลานิลเผานะคะ มีไส้กรอก หม่าล่าไม้ละสิบ สิบไม้แถมหนึ่งไม้นะคะ
ค่ะสิบบาททุกไม้เลยพี่แล้วก่อนนะคะ
สิบแถมหนึ่ง
สิบไม้แถมไม้หนึ่งเลยจ้า
สิบแถมหนึ่ง อันนี้มีกุ้งแช่น้ำปลา ลูกชิ้นทอด ปลาหมึกทอด ขนมจีน จิโกขนมจีน ชุดละสี่สิบบาท ไม่แพง มีผักเครื่องเคียงเยอะเลย มีไอศกรีมด้วย <laughs> อ๋อ อันนี้เป็นล็อกสุดท้าย มีเสื้อผ้า เสื้อผ้าโซนเสื้อผ้าจะอยู่ตรงนี้นะคะ สุดนู้นก็คือศาลเจ้านะคะ ศาลเจ้าบริเวณท่าน้ำนนท์ค่ะ ด้านนี้นะคะเป็นวิทยาลัยมหาดไทยนะคะ เป็นเขาเรียกว่า เป็นศาลากลางเก่าของจังหวัดนนทบุรีนะคะ เป็นศาลากลางที่ทำด้วยไม้นะคะ แต่ปัจจุบันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะ ย้ายไปแล้วนะคะ เป็นศาลากลางไม้นะคะ ก็เป็นวิทยาลัยมหาดไทยนะคะ เขียนไว้อย่างนั้น ตรงนี้เป็นอะไรลองมาดูซิ โอ้ มีโลชิงช้า มีไวกิ้งด้วย มีเรือไวกิ้ง นี่โซนของเล่นนี่จะอยู่ตรงนี้ กระโดดกันใหญ่เลยเด็กๆมีความสุข อันนี้ซื้อบัตรห้าสิบบาท
เรามีให้เลือกหลากหลาย ไอติมหลอด ไอติมปั่น น้ำแข็งใส เราก็มีนะครับ เชิญทางนี้เลยครับ มาครับ เชิญทางนี้เลย
ตักปลาสามไม้ยี่สิบสิบไม้ห้า นี่ ลูกโป่ง
โป้งเหรอ
ล้วงลูกโป่งสามลูกห้าสิบเจ็ดลูกร้อย
น่าจะพี่จ๋า
เอาอะไรเอาไหมติม
อ๋อจะเอาเหล้าเอาเบียร์เนี่ยพี่จ๋าถึงคอขวดคอขวดเอาให้โยกเอาให้โยกไงพี่ เอาเหล้าเบียร์นะ น้ำมันหนักน้ำมันหนัก เรียนเชิญได้นะคะอ่าระวังนิ้วด้วยนะพี่จ๋า อ่านั่นแหละจับที่กระบอกเลย เท่าไหร่ดีครับพี่
เอ่อ สิบสองลูก
ปลาลูกดอก สามลูกห้าสิบอันแน่เก่งด้วย โอ้โหเก่ง เอาอีกดอกหนึ่งโอ้ เสียดายบุรีแฟร์และงานกาชาดสองห้าหกแปดนะคะ วันที่ห้าถึงสิบสี่มิถุนายนค่ะ ที่ท่าน้ำนนท์หอนาฬิกานะคะ ไข่ข้าว มีบาร์บีคิวทั้งเนื้อทั้งหมูทั้งไก่นะคะ ตรงหอนาฬิกาท่าน้ำนนท์นะคะ งานกาชาดมีถึงวันที่สิบสี่มิถุนายนนี้นะคะ หนวดปลาหมึกเขย่า
จิ้มราดเลยไหมหรือแยก
ลุงชอบกินปลาหมึก แค่หอยทอด
มาล่าเกาหลี ลุยสวน ลุยสวน หอยทอดทะเลห้าสิบธรรมดาสามสิบสามห่อร้อย นี่เป็นผัดหมี่ ชุดละยี่สิบบาท มีทั้งหมี่แดงด้วย เส้นเล็กเส้นใหญ่มักกะโรนี สปาเกตตี้ ขนมเบื้องยวนข้าวเกรียบปากหม้อ
หมูเก็บเบื้องยวนครับ สามห้าจ้า
ทองม้วน ชีสเนยกรอบ
ถึงเวลาอันสมควรเราก็ขอเดินทางกลับนะคะ ขากลับเราใช้เรือธงส้มค่ะ